จริงๆก็รู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เคยถามเลยว่าชอบรถอะไร
อ่า
ชอบไอ้สไตล์ไหน
ผมไลฟ์สไตล์ของผมผมจะชอบแบบขับขึ้นเขา
อ่าโหทรงเดียวกันเลยลุยน้ำ
ขับไปแบบชมวิวเพราะฉะนั้นออฟโรดผมชอบมากใช่ครับ
โอ้ชอบมากๆชอบเหมือนกันจริงๆตอนนี้ไปทดสอบรถตามพื้นที่ต่างๆ
อ่า นะ
จริงๆตอนนี้เราเอารถ 4x4 ของบริษัทรถยนต์รถใหม่ๆมา test เยอะเลย
ครับอ่า
ถ้าคิวว่างบางทีอ่ะไปลุยกันด้วยความที่พี่ขับมานานอ่ะ
ครับ
อาจจะบอกเทคนิคต่างๆในการขับให้มันขับสนุกขึ้น
ผมเป็นรุ่นน้องผมเป็นรุ่นน้องผมต้องฝากตัว
เออใช่จะ ได้แบบคือบางทีลุยน้ำเราก็ต้องดูพื้นไม่ใช่อยู่สุ่มสี่สุ่มห้าลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าลงไปเจอโคลนขับยังไงถ้าเป็นหิน
ขับยังไง ถ้าติด
เออใช่
โคลนต้องขับยังไงออกมา
อะไรอย่างเงี้ยได้อ๋อถ้าอย่างนั้นได้นะไว้เจอกัน
ได้ครับได้ครับผม ถ้ามีโอกาสรถยนต์คันโปรดของมิกนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์แบบลุยๆฮะเพราะว่าผมชอบไปเที่ยวขึ้นภูเขาไปทะเลแบบนี้ผมก็ต้องใช้รถที่มันแบบว่าสามารถจุคนได้เยอะๆแล้วก็แบบใส่ของเยอะๆแล้วก็ลุยๆขึ้นเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือไลฟ์สไตล์ของมิกครับ ถ้าเรื่องของการใช้รถนะครับผมก็อยากให้ใช้รถอย่างระวังนะครับผมก็ ง่วงไม่ขับนะครับเมาไม่ขับนะครับผมแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยไม่ต้องเร็วมากนะครับผมเราเน้นความปลอดภัยไว้ดีกว่าครับยังไงระยะทางเนี่ยเราถึงแน่นอนครับผม ฝากนะครับละครบ่วงวิมาลาครับผมตอนนี้ on air แล้วนะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับทางช่อง 7 HD กด35ครับ